แอมแปร์คะ เป็นอะไรคะทำไมช่วงนี้หน้าตาดูไม่ค่อยสดใสเลยอะค่ะ
ช่วงนี้แปรทำงานหนักมากเลยค่ะ ก็นอนดึกทุกวันน่ะ
อืม อืม
ร่างกายก็เลยอ่อนเพลียค่ะน้องแพร
อืม ถ้าอย่างนั้นนี่เลยค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียได้ บำรุงกำลังอีกด้วย
น้ำมะพร้าวบำรุงกำลังเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากสรรพคุณในการบำรุงกำลังแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยก็ช่วยแก้อาการบวมน้ำ อาเจียนเป็นเลือด แก้นิ่วก็ได้ด้วยนะคะเยอะแยะมาก้มายเลย
โอ
อืม
นี่น้ำมะพร้าวผีบอกหรือเปล่าคะทำไมสรรพคุณเพียบขนาดนี้คะน้องแพร
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ผักผลไม้ในบ้านของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าแอมแปร์สนใจเรื่องของสมุนไพรไทยแล้วแล้วก็ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะพาไปเรียนรู้เรื่องราวของสมุนไพรไทยที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมแล้วไปเลยไหมคะ
ค่ะ ยังไม่พร้อมค่ะ
อ้าวทำไมคะ
ขอมาล้างหน้าก่อนได้ไหมคะ
เขาให้กิน กินจะได้บำรุงกำลัง
อ้าวทำไมอ๋อไม่ได้มาล้างหน้า
เออกินกินจะได้บำรุงกำลังค่ะ
อ๋อ
กินเลยอ่ะไปเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ โอ้น้องแพรคะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ ไป
น้องแพรคะลองหายใจเข้าลึกๆดูสิคะ
และตอนนี้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะ ก็อยู่กับพี่พีทพนักงานมวลชนสัมพันธ์บริษัทปตทจำกัดมหาชนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องสวนสมุนไพรในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่พีทค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ ขอทราบที่มาที่ไปของสวนสมุนไพรนี้ก่อนค่ะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เนื่องมาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ทรงเล็งเห็นความสำคัญถึงประโยชน์ และก็สรรพคุณต่างๆของสมุนไพรค่ะ จึงได้อยากจะให้มีการที่พัฒนาและก็ปรับปรุงรวมถึง รวบรวมพันไม้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังต่อไปนะคะ ทางบริษัทปตทจำกัดมหาชนจึงได้น้อมนำพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย มาจัดตั้งสวนสมุนไพรขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
ฟังขนาดนี้แล้วน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ
คะ ตั้งแต่ประโยคแรกแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะขออนุญาตพี่พีทหนูดูแพรกับแอมแปร์ขอเดินชมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นำชมพาชมนะคะค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่พีทมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเจอแล้วพี่อ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ในวันนี้เนี่ยพี่อ้อมเขาจะพาเราเดินชมที่ทั่วสวนสมุนไพรเลย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่อ้อมค่ะเดินชมเมื่อกี้เป็นแบบว่าแบบจำลองคือ
อืม
กว้างใหญ่ไพศาลมากที่นี่นี่แบ่งออกเป็นโซนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ที่นี่แบ่งเป็นสองโซนนะคะโซนแรกจะเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ห้าสิบ พรรษานะคะ มีนิทรรศการทั้งหมด หก ห้องค่ะ ส่วนโซนที่สองก็จะเป็นบรรยากาศภายในสวน ซึ่งตรงนี้ปลูกสมุนไพรมากกว่า สองร้อยหกสิบ ชนิดให้ชมด้วยนะคะ มีรถ
ค่ะ
เอ็ม ที วี ให้นั่งชมด้วย ห้องนี้เป็นห้องแรกนะคะ
ห้องแรก
ชื่อว่าห้องการเดินทางของลูกยางนาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องฉายภาพยนตร์แอนิเมชันหรือว่าการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลูกยางลูกหนึ่งที่ตกลงมาจากต้นนะคะ แล้วก็ลูกยางนาเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตน์ทรงให้เป็นตัวแทนของหัวใจใฝ่รู้ เปรียบเสมือนเด็กๆที่ต้องมีการเรียนรู้ก่อนที่จะไปเจริญเติบโตเป็นไม้ยืนต้น
อืม
เป็นคนในสังคมต่อ
อืม และตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่สองแล้ว
เป็นห้องเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ค่ะ และอีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นพระราชดำรัสนะคะ เกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ และเราก็มีในส่วนของผลงานของน้องๆนะคะ ระดับชั้นม สอง ศึกษาเกี่ยวกับต้นทองกวาวนะคะ
อันนี้น้องๆทำกันเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องๆศึกษาเลยว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของยารักษาโรคแบบไหน ตรงนี้เป็นการจำลองบ้านหมอยาของคนสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ
มีอุปกรณ์ปรุงยานะคะ แล้วก็สำหรับหมอท่านนี้ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ชื่อว่าท่านหมอบุญพนมแก่นนะคะ ท่านเป็นคนนำสมุนไพรมารักษาโรคหอบหืด
การรับประทานอาหารตามธาตุเนี่ยมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างคะพี่อ้อม
ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่เกิดโรคต่างๆ และในขณะเดียวกันก็รักษาโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งการแพทย์แผนไทยเชื่อว่าร่างกายของทุกคนเนี่ยประกอบไปด้วยสี่ธาตุหลัก คือดินน้ำลมไฟ แต่ว่าจะมีธาตุหนึ่งที่เด่นออกมาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนค่ะ ธาตุเจ้าเรือนนี้นะคะ ก็จะบอกว่าทุกท่านควรกินอาหารแบบไหนนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่เกิดโรคต่างๆค่ะ แล้วก็เราจะดูจากเดือนเกิดนะคะสำหรับคนที่อยู่ในธาตุไหนค่ะ
แล้วห้องต่อไปล่ะคะ
ห้องต่อไปเป็นห้องศึกษาเรียนรู้สมุนไพรไทย
ค่ะ
เป็นการจำลองร้านขายยานะคะ
เอ้ย
ไปเข้าร้านขายยากันเลยไหมคะ
ต้องมีอาหารอีกแน่ๆเลยแพรไป
ไม่มีแล้วจะมีได้ยังไงรอพี่อ้อมสิ
ไปค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการจำลองร้านขายยาสมัยโบราณนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ มีลิ้นชักเก็บยา มีโหลเก็บยา อันนี้ก็คือของโบราณที่แสดงให้ชมนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีของปัจจุบันให้ชมด้วย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากสมุนไพร อย่างเช่นว่าหางจระเข้เนี่ยนำมาทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนั้นเราก็มีให้ชม แล้วก็มีจำหน่ายที่ร้านขายของที่ระลึกด้วยค่ะ
สามารถมาหาซื้อกันได้นะคะ
อืม
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะพี่อ้อมเราก็อยู่ภายในสวนสมุนไพรแล้ว
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นอะไรยังไงบ้าง
ก็ในส่วนนี้นะคะก็มีสมุนไพร สองร้อยหกสิบ ชนิดนะคะ แบ่งตามกลุ่ม ยี่สิบ กลุ่มนะคะ มีทั้งสมุนไพรที่หาชมได้ทั่วๆไป แล้วก็สมุนไพรที่หาชมได้ยากนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะแอมแปร์สำหรับวันนี้
เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจกับความมหัศจรรย์ของสมุนไพรไทยค่ะ
นี่ถ้าต่อไปถ้าคุณป่วยนะคะ
ค่ะ
ใช้สมุนไพรไทยที่สามารถหาได้ง่ายเนี่ยนะ รักษาได้
ค่ะ
หรือว่าจะมาเรียนรู้ที่นี่ก็ได้ค่ะ
สำหรับช่วงหน้าค่ะ ไปพบกับคุณหมอสติเฟื่องอีกเช่นเคยค่ะ ในช่วง Book Therapy ค่ะ
สวัสดีครับคุณคนไข้
สวัสดีค่ะ
อยู่ในอาการสงบห้ามกระตุกกระติกไปไหนเลย นั่งลงครับ ไม่ต้องพูดไม่ต้องจาอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวค่ะคุณหมอ หนูเป็นคนไข้นะคะ ไม่ใช่โจร
อืม นี่ยังไงล่ะ ตามสถิติร้อยละแปดสิบของผู้ป่วย ที่เดินมาในอาการนิ่ง ๆ ไม่พูดไม่จากับใครทั้งนั้น มีภาวะที่จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยใจ
โอ้โห แม่นอย่างกับตาเห็นนะคะคุณหมอ สุดยอด
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว นี่มันหมอสติเฟื่องประเทืองปัญญา แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอเนี่ยวิเคราะห์จากการสังเกตนั่นแหละครับ เพื่อไม่ให้คุณคนไข้เนี่ยป่วยใจไปมากกว่านี้ คุณหมอขอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ ตักสุขใส่กะโหลกชะโงกดูใจ
อืม หืม แล้วหนังสือเล่มนี้เหมาะกับหนูยังไงล่ะคะ
เหมาะแน่นอนครับ คุณคนไข้ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะ เขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านจากประสบการณ์จริงของผู้เขียน
อือหือ ตรงประเด็น ตรงอาการมากๆเลยค่ะคุณหมอ สุดยอด
และที่สำคัญคุณคนไข้ หนังสือเล่มนี้ยังเปิดมุมมองแล้วก็แง่คิดใหม่ๆ ให้มีความสุขกับตัวเองด้วย
อือหือ มัวแต่แค่เรื่องงาน เรื่องครอบครัว จนลืมหาความสุขให้กับตัวเองต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
อืม ไม่เป็นไรโนพรอมแพม เอาเป็นว่าคุณคนไข้เนี่ยนะ ถ้ามีความสุขเมื่อไหร่ อย่าลืมแบ่งปันมาให้คุณหมอ และคนรอบๆข้างด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ
ป่วยใจป่วยได้แต่อย่านานนะครับ ลองเอาความสุขมองกลับไปที่ใจของเรา เพื่อกลับมาเป็นคนร่าเริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างนะครับ ตักสุขใส่กะโหลกชะโงกดูใจอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำนะครับ